มาเรื่องการโยกย้ายดีกว่า มีการวันนี้ก็ถือเป็นเรื่องใหญ่ของกระทรวงมหาดไทยนะเขาบอกว่าเป็นการล้างบางผู้ว่าสายสีน้ำเงินเลย
ใช่ค่ะ ใช่ เพราะว่าจริงๆก่อนเข้าประชุมผู้สื่อข่าวถามไปแล้วเรื่องนี้ถามถึงคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะคะ
ครับ
ว่าการโยกย้ายเนี่ยเป็นการเร่งรัดหรือเปล่าหรือ
เร่งรัดหรือเปล่าคือจริงๆเนี่ยต้องต้องยอมรับนะตอนที่คุณภูมิธรรมเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยนะฮะก็
ใช่ ค่ะ เกิดการเปลี่ยนแปลงมากมาย
เป้าหมายชัดเจนของพรรคเพื่อไทยแล้วคือมาเปลี่ยนแปลงคนเพื่อจะรองรับการเลือกตั้งแม้เจ้าตัวจะบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องก็ตาม
ค่ะ ใช่ คุณภูมิธรรมเมื่อเช้าบอกว่าเป็นไปตามไทม์ไลน์เลือกคนตามความเหมาะสม
ครับ
เพราะว่าเลือกตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องทำหน้าที่ในช่วง หนึ่ง ตุลาคมอยู่ดี
ครับ อืม
ค่ะ พอผลออกมาว่าใครจะดำรงตำแหน่งอะไรบ้าง คุณภูมิธรรมก็ออกบอกออกมาบอกว่านะคะ ยังมีชื่อ ยังมีชื่อต่อจากนี้อีก ยังไม่จบ
คือ คือตอนนี้ถ้าถ้าเราติดตามกันตอนนี้ทุกสัปดาห์ของการประชุมครม.เนี่ยจะมีเรื่องการโยกย้ายข้าราชการกระทรวงมหาดไทยเกือบทุกสัปดาห์เลยและวันนี้คุณภูมิธรรมก็ยังย้ำต่อว่าการโยกย้ายยังไม่หมดยังไม่จบ
ค่ะ ใช่จะมีอีกจะมีล็อตอื่นอีก
อ่า และวันนี้เนี่ยก็โยกย้ายถึงยี่สิบห้าผู้ว่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อ่ะมีแล้วคร่าวๆมาดูว่ามีใครบ้างนะวันนี้ก็อ่ะชัดเจนนะครับมีผู้ว่าณรงค์เทพเสภานะผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญคนนี้ขอขยายนิดนึงแล้วกันคือถ้าเกิดจำ
ค่ะ เป็นใครคะ
จำกันได้น้องพิมพ์คดีหัวสว
อ่า
ตอนที่มีคำหนังสือของผู้ว่าส่งถึงท่านปลัด
ค่ะ
บอกว่ามี ดี เอส ไอ เนี่ยไปที่อำนาจเจริญไปสืบสวนชาวบ้านขอข้อมูลแบบผิดปกติแล้วก็ทำหนังสือมาถึงมท
ค่ะ ค่ะ
คนนี้แหละฮะก็ชัดเจนคือเหมือนเขาพยายามสกัด ดี เอส ไอ ไม่ให้เข้ามาสอบสวนกระบวนการหัว
ค่ะ
ก็คือคุณณรงค์เทพเสนาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ตอนนี้ล่าสุดก็ถูกคำสั่งย้ายมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเรียบร้อยนะฮะนี่ก็คือ
ค่ะ
หนึ่งคนที่เขาเรียกว่าเป็นสายสิงสีน้ำเงินอย่างชัดเจนอีกคนหนึ่งนะฮะที่คิดว่าเป็นสายสีน้ำเงินอย่างชัดเจนเหมือนกันจากข้อมูลของเราคือคุณปราชญาอุ่นเพชรวรากรนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมซึ่งถูกย้ายมาเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงเช่นเดียวกันคุณปรัชญาคนนี้นะครับก็บอกเป็นที่รู้กันว่าได้รับแรงหนุนจากบ้านใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นครพนมตระกูลโพสุนะครับของคุณสุภชัยโพสุแกนนำพรรคสีน้ำเงินของนครพนมนะครับแล้วก็เป็นคู่แค้นกับเจ๊เดือนใช่ไหมฮะ
กับ คุณมณพรเจริญศรี
คุณมณพรเจริญศรีนะครับต้องเป็นคู่แข่ง
รัฐมนตรีช่วย
ไม่ใช่คู่แข่งหรอกเป็นคู่แข่งทางการเมืองจังหวัดเดียวกันแล้วกันนะฮะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมนะก็ตอนนี้ก็บอกว่าก็ชัดเจนการโดนย้ายครั้งนี้ก็เพราะว่าผู้ว่าคนปัจจุบันเนี่ยเป็นสายสีน้ำเงินแล้วก็เคยเป็นปลัดจังหวัดบุรีรัมย์มาก่อนสายตรงคุณเนวินชิดชอบเลยแล้วก็เคยถูกดันเป็นรองผู้ว่ากาฬสินธุ์ตามด้วยรองผู้ว่าชลบุรีแล้วก็มาเป็นรองผู้ว่านครพนมแล้วก็ขึ้นมาเป็นผู้ว่านครพนมในปีหกเจ็ดนะฮะก็คือมาตามสายของคุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนวินนะฮะ
ค่ะสายเข้ม
แล้วก็สุดท้ายอืมเข้มน้ำเงินเข้มเลย
<chuckles>
แล้วก็ลือกันว่าเจ๊เดือนนี่แหละมีการลือกันนะในข้อมูลบอกว่าที่เป็นหัวหน้าทีมนครพนมพรรคเพื่อไทยเนี่ยมีการเตรียมเสนอชื่อดันผู้ว่านครพนมคนใหม่แล้วนะจะรอส่งให้คุณภูมิธรรมในเร็วๆนี้
ค่ะ ค่ะ